สวัสดีค่ะทุกคน ก็อัดต่อจากคลิปที่แล้วนะ ถ้าเกิดใคร <laughs> ดูคลิปที่แล้วก็จะเห็นเอฟในชุดนี้ไปอีกสักประมาณสองคลิปนะทุกคน <laughs> นะคะ เนื่องจากว่าอัดวันเดียวให้มันได้เยอะที่สุดนะ ก็วันนี้เนื่องจากเอฟได้น้องคนนี้มาสักพักใช่ไหมคะทุกคนเป็นน้อง Chanel Classic Small นะคะ ก็คือไซส์เก้านิ้วนะคะ แล้วก็จะมีหลายท่านมาถามเอฟว่าแบบเออมันใส่ของได้เยอะไหมมันใส่อะไรได้บ้างสะพายแล้วเป็นยังไงนู่นนี่นั่น วันนี้คลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามนะคะว่าน้องใส่อะไรได้บ้างสะพายแล้วเป็นยังไง cross body แล้วเป็นยังไงนะคะ โดยที่ตอนนี้ข้างในเอฟก็จะไม่ได้แบบไม่ได้ใส่อะไรไว้นะทุกคนจะมาเริ่มพร้อมกันก็จะมีแค่ organizer ของ Smolka นะคะ อยู่แค่นั้นเองนะ ก็ถ้าเกิดใครไม่ได้ดูคลิปที่แบบเอฟรีวิวตัว organizer ตัวนี้ก็คือถามว่าอยากแนะนำไหมสำหรับคนใช้ Chanel Classic อยากแนะนำโดยเฉพาะตัวที่มันเป็นแบบแบบบางเงี้ยแบบ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรเนี่ยค่ะ ก็มันช่วย protect ด้านในกระเป๋าของเราได้ดีนะคะ เนื่องจากตอนนี้ราคาของ Chanel Classic ก็ค่อนข้างสูงใช่ไหม สองสามแสนเนาะเห็นบางเจ้าขายกัน สามแสนกว่าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เพื่อให้เราเก็บไว้ได้ใช้นานๆ หรือเพื่อให้เราขายต่อแล้วได้ราคา เราก็ต้อง protect น้องให้ดีนะ ฉะนั้นก็จะสนับสนุนให้ใส่ตัว organizer เอาไว้ด้านในนะคะ แต่ใดๆก็คือจะแนะนำว่าให้เป็น organizer แบบบางค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าแบบหนาเนี่ยมันก็จะกินที่ใช่ไหมน้องก็แบบไม่ได้ใหญ่อยู่แล้ว เออ จะแบบกินที่น้องไปด้วย organizer อีกก็ไม่ถูกต้องนะคะ ก็เลยแนะนำแบบบางนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเอฟลิงก์คลิปรีวิวไว้ให้เข้าไปดูได้นะคะ ว่าใส่แล้วเป็นยังไงลักษณะการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มกับว่าน้องใส่อะไรได้บ้างนะ โดยที่สิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันของ F อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือกระเป๋าสตางค์นี่เป็น Chanel Card Holder นะคะ ก็อันนี้ได้มาในคลิปนี้นะ ลิงก์กันรัวๆไปเลยจ้ะ ในคลิปนี้นะ เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในการ ซี เอฟ ของของ F นะ ก็เหมือนเดิมมีเงินอยู่ หนึ่งร้อย บาทถ้วน นะคะ แล้วด้านหน้าก็จะใส่พวก credit card นู่นนี่นั่นนะ ก็ใช้เป็นกระเป๋าตังค์ใบเล็ก ได้ดีมากๆเลย อุ้ยเนี่ยน้องเข้ากันดูสิ เออ เป็นคอลเลกชันเดียวกันนะคะ ก็ใส่เข้าไปนะ จริงๆการใช้งานการใส่ของเนี่ยมันใส่ได้ แล้วแต่จะจัดเรียงนะคะ ทุกคนก็ลองดูแล้วกันว่าเอฟจัดเรียงแบบนี้แล้ว ใครใช้งานแล้วจัดเรียงแบบไหนแล้วมันได้แบบการแบบใช้งานพื้นที่ได้คุ้มค่าที่สุดก็ลองดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเออชิ้นที่สองก็คือตัว Kawi Card Holder ก็ใส่เข้าไปด้านหลังแบบนี้นะเออ นี่ก็จะเริ่มที่มุมตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น แอล วี เค ใส่ของกระจุกกระจิกนะ หลังๆพอได้ แอล วี เค มาแล้วมีความรู้สึกว่าแบบ compact มาก เออ แทบจะแบบไม่ได้ใช้งานไอตัวนี้เลยอะ เนี่ยเราเพอของ Chanel อะตอนแรกก็ว่าอีนี่ compact แล้วนะ พอเจอ แอล วี เค เข้าไป โอ้ compact ไปใหญ่เลยก็เลยติดใจนะคะ ใช้ตัวนี้ประจำนะ เพราะว่าในกระเป๋าใบเล็กๆอ่ะก็จะมีความแบบ ไม่ต้องการพื้นที่เยอะอ่ะเออนะคะ อันต่อไปก็เป็นซับมัน อันนี้ก็จะเป็นซับมันที่แบบหนานิดนึง เนื่องจากไม่ได้ซื้อของมูจินะ รอบนี้หมดแล้วแบบเออไม่ได้ซื้อนะคะ นี่ก็จะแบบนี้มีเหลือช่องตรงกลาง เดี๋ยวขอสลับคาวี่กับตัวซับมันนิดนึง เนื่องจากว่าตัว card holder อ่ะมันมีความหนาอยู่ใช่ไหม ถ้าเกิดใส่คาวี่เข้าไปก็จะมีความแบบไม่ balance กัน นี่ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหลือช่องตรงกลางทำอะไรใส่ AirPods อืม แบบนี้นะ แล้วถ้าวันไหนที่ F ขับรถ F ก็จะมีกุญแจน้องกะทิด้วยนะคะ ซึ่งถามว่ายัดไปยังไง <laughs> ยัดไปตรงกลางนั่นเองนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมันต้องใช้การจัดเรียงนิดนึงอะทุกคนคือ เนื่องจากว่ากระเป๋าอะน้องเป็นไซส์เก้านิ้วใช่ไหมน้องก็จะไม่ได้แบบมีที่แบบใหญ่โตอะไรมากมายอะค่ะ ฉะนั้นน่ะก็ต้องการการจัดเรียงนิดนึงนะ ก็จะขยับไป จะประมาณนี้เต็มพอดี เออ เต็มแล้วจ้ะนะ มันเป็นจริงๆอะถามว่าจะยัดอีกได้ไหม <laughs> ก็แล้วแต่ท่านนะ แต่ว่าคือถ้ายัดเยอะไปอะไอ้ทรงด้านข้างตัวเนี้ยมันก็จะมีความป่องมากขึ้นใช่ไหม แล้วในระยะยาวอะความป่องเนี้ยมันก็จะแบบทำให้กระเป๋าอะไม่สวยนะก็เลยจะใส่แค่ประมาณเนี้ยแม็กซิมัมนะทุกคน นี่ประมาณนี้ นี่ด้านข้างก็จะมีความแบบป่องขึ้นมานิดนึง แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่นะนะคะ ซึ่งถามว่าถ้าวันไหนที่ขึ้นรถไฟฟ้าไม่ได้ขับรถ เอาอันนี้ออกนะ เอากุญแจรถออก แต่จะต้องพกแบตสำรองเนี่ยใส่ไปได้ไหม ตอนนี้เอฟก็อุตส่าห์ไปซื้อน้องแบตสำรอง อันเล็กแบบนี้มา <laughs> นะคะ จากเดิมที่แบบใช้แบบอันเบ้งขนาดนี้นะ เออ จากเดิมแบบอันเบ้งมากเลยก็ไปซื้ออันเล็กมาค่ะ แล้วถามว่าใส่น้องได้ไหม ก็ได้อะเออ เดี๋ยวนะ ได้ถ้าไม่พก AirPods อืม ชีวิตต้องเลือก ชีวิตต้องแลกแป๊บนึงนะ ขอลอง ไม่เคยลองเหมือนกัน เออ อ่ะ อันนี้ ใส่เข้าไปแบบนี้ก็จะเอียงๆนิดนึง ไม่ค่อยถูกใจ F เท่าไหร่หรอก เนื่องจาก F เป็นโรคจิตเนาะ F ก็จะชอบให้ของมันแบบเรียงกันตรงๆสวยๆ ถามว่าใส่ AirPods ไปได้อีกไหม ก็ก็พอได้อะเออเนี่ยก็อย่าเลย เนี่ยมันจะ ชูขึ้นมาแบบนี้ทุกคนแล้วเวลาปิดอ่ะมันจะแบบทรมานน้องอ่ะเออนะคะฉะนั้นก็ได้ประมาณนี้นะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดเป็นท่านไหนที่อ่ะไม่ได้มี card holder ตัวแยก ไม่ได้มีตัว ใส่ของกระจุกกระจิก มีแค่ กระเป๋าสตางค์ใบเล็กแบบนี้นะ ใส่เข้าไป อ่าแล้วก็แน่นอนท่านอื่นๆส่วนใหญ่ก็จะมี AirPods เนาะแล้วก็จะมีกุญแจรถแบบนี้นะคะอ่ะแถมแบตสำรองให้ด้วยอ่ะใส่แบตสำรองเข้าไปก่อนเป็นแบบนี้ อ่ะ แล้วก็ใส่ AirPods เข้าไป จึง อ่ะถามว่าใส่กุญแจรถได้ไหม ได้อยู่แล้วแหละ เออได้อยู่แล้วแหละนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่แบบไม่ได้พกแบบโอ๊ยฉันต้องมีบัตรเยอะแยะฉันต้องพกบัตรนั่นบัตรนี่ <laughs> เหมือนเอฟนะไม่รู้จะพกทำไมนักหนาเออแล้วก็ไม่ต้องมีแบบอีเนี่ยใส่ของกระจุกกระจิกเนี่ยข้างในเนี่ยถามว่ามีอะไรมียางรัดผมมีกรรไกรตัดเล็บมีเข็มกลัดอะไรเงี้ยซึ่งแบบถามจริงในโอกาสชีวิตประจำวันเนี่ยได้ใช้ก็ใช้น้อยนะทุกคนแต่ว่าพกไว้เพื่อความสบายใจแต่ว่าท่านไหนไม่มีก็จะสามารถใส่ของได้ครบๆแบบนี้มีกระเป๋าสตางค์ใบเล็กมี AirPods มีกุญแจรถแล้วก็มีแบตสำรองเอาไว้เผื่อฉุกเฉินด้วยนะคะแล้วก็จะเหลือพื้นที่ด้านบนนิดหน่อยเออใส่ลิปตรงลิปติกก็ยังได้อยู่นะแล้วก็เวลาปิดก็ปิดได้ง่ายอืม เนี่ยค่ะทุกคนนี่ ประมาณนี้นะสำหรับ What's Fit นะก็ ถ้าเกิดท่านไหนไม่ได้มีของกระจุกกระจิกเยอะแบบ F เนี่ย <laughs> ที่แบบบางทีก็ไม่ได้ต้องใช้พกทำไมก็ไม่รู้เนี่ยน้องก็จะแบบมีความเพียงพอนะคะในการใช้งานในชีวิตประจำวันนะแต่ว่ามันก็จะเป็นกระเป๋าไซส์ที่ชีวิตต้องแลกอะ่ะเออ ชีวิตต้องแลกนิดนึงเราจะแบบไม่สามารถพกทุกอย่างไปได้อย่างกับน้อง Chanel Jumbo ที่เอฟเคยมีนะคะก็ตามขนาดอะทุกคนน้องคนนี้เก้านิ้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะทีนี้มาถึงช่วง What Shot เออก็ว่าเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวขอเอฟปรับกล้องแป๊บ อ่ะ F สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะอันนี้จะเป็นเบิ้ลสายแบบนี้นะซึ่งปกติเอฟไม่ค่อยสะพายแบบนี้หรอกเอาจริงนะ ก็จะประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวย่อให้ดูอ่าประมาณนี้สำหรับตัวเบิ้ลสาย สำหรับมนุษย์ที่สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซน แบบ F แบบนี้นะคะก็ถ้าไปงานกลางคืนอ่ะได้อยู่แหละแบบนี้เลยเออดูแบบ คุณหญิงคุณนายนู่นนี่นั่นนะแล้วทีนี้สะพายแบบปกติที่ F จะสะพายประจำก็คือสายเดียวแบบนี้นะ จึง เอ้ย แบบนี้แหละคลาสสิกเหมาะสุดชอบ นะ ดูแบบ ดูชิลก็ได้ ดูอย่างนู่นนี่นั่นก็ได้อย่างนี้นะ ดูไม่พยายาม หรือพยายาม <laughs> นะคะ ก็เป็นประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ cross body ตัวนี้สามารถ cross body ได้ดีกว่า สิบ นิ้วนะ เออ เนื่องจาก F เคยบอกไปใช่ไหมว่าความยาวของสายโซ่เนี่ยค่ะมันเท่ากัน แต่ว่าความที่น้องอ่ะสั้นลง หนึ่ง นิ้ว จาก สิบ นิ้วเป็น เก้า นิ้วเนาะ น้องก็จะมีระยะสายโซ่ที่เอามาใช้งานได้มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แบบ cross body สบายๆนะ สบายๆ เออ ไม่ได้แบบลังเกินไปเอาไว้ข้างหลัง เท่ๆ ชิคๆ อย่างนี้ก็ได้อยู่ เออ เนี่ยนะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เอฟชอบสะพายนะ เวลาแบบ ไปห้างแล้วคนเยอะๆอย่างเงี้ย เออ เรารู้สึกว่าเราอยากให้น้องกระเป๋าอ่ะ อยู่กับตัวเราใกล้ชิดกับตัวเรา แล้วเราสามารถแบบอย่างเงี้ยได้อ่ะ เออ เอฟก็จะสะพาย cross body แบบนี้นะคะ อีกวิธีหนึ่งที่เห็นเขาทำกันแต่เอฟไม่ค่อยทำหรอก เออ นั่นก็คือเบิ้ลสายแบบนี้ แล้วคล้องแขน อ่า ดูแบบ ไม่เห็นก็ต้องเห็นน่ะ ว่าฉันถือ Chanel <laughs> แบบ อืม แกวันนี้ไปไหนดี <laughs> นะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Mod Shot นะ ก็ถือว่าน้องเป็นกระเป๋าที่ถามว่าจุเยอะไหมมันไม่ได้จุเยอะมากหรอก เออ ไม่มีใครคาดหวัง ค่อนข้างเอฟค่อนข้างมั่นใจนะว่าไม่น่าจะมีใครคาดหวังกับการจุเยอะๆกับน้องเก้านิ้วนะคะ แต่ว่าน้องก็สามารถใส่อุปกรณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันได้อย่างครบถ้วนนะคะ อาจจะต้องแลกบางอย่างนิดนึงนะ ถ้าเกิดเป็นคนของเยอะมากๆก็คือไม่แนะนำอยู่แล้วสำหรับไซส์นี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Mod Shot ก็ประมาณนั้นนะที่ที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะคะ ก็ใครชอบการสะพายแบบไหนก็ลองดูค่ะสำหรับน้องเก้านิ้วใบนี้นะ ถ้าเกิดใครมีคำถามตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะ แล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้านะ คลิปต่อไปจะเป็นอันนี้ เดี๋ยวนะ ไม่ได้เอาน้องออกมาแต่อยากโชว์ เออ ชืบ อ่า คลิปต่อไปจะเป็นเปรียบเทียบ ระหว่างน้องคลาสสิกกับน้อง reissue นะคะว่า ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบยังไงกันบ้างนะคะ เนื่องจากน้องค่อนข้างใกล้เคียงกัน นะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ